สวัสดีครับพี่น้องครับ หลังจากที่ได้ไปหาปูหาปลาครับหาอยู่หากินพักผ่อนมาแล้วก็มาเฮ็ดงานเจ้าของครับ โอ้ อันนี้สระอยู่หลังอบตเอ้ยอยู่หลังเทศบาล เพิ่นก็ให้หาครับ แต่เพิ่นว่าปิงหลายหลายว่าซั่นน้ำก็เลิก ก็เลยเลือกที่ไปหาอยู่หม้องห้วยเพิ่นครับ ห้วยก็เลยไปประมาณโลนึงครับ โลกว่าๆเอองามอ่ะ แล้วแล้วพี่น้อง หลังจากที่ว่านป่าฮอดสี่โมงครึ่งครับ เราก็มาติดไฟเอาตอนนี้ห้าโมง ห้าโมงยี่สิบมั้ง มึงนาฬิกาเนี่ยแล้วแล้วครับ นี่ครับ
เออ
<laughs> นั่นน่ะเฮ็ดคือจังหนักหลายไหมแต่เบิ่งบ่เดียวมันยก วัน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 โตซ้ำเฉียดอะเบิ่งมันยก
ไอ้นี่มึง
นั่นน่ะนั่นน่ะนิ้วก้อยน่ะน่ะ
เบียร์ได้เบียร์
เออ โอ้ยต่อคิวจากบาทนะ <laughs> เห็นบ่น่ะเห็นตัวอย่างมั้ยเห็นตัวอย่างว่ะ
เหลือใจแท้เด้เหลือใจแท้ตรงนี้เด้
จริงจังหลายอะเฮ็ดงาน <laughs> เจอบักเต้วางยาไปไหน
ว่าผมว่าเราตั้งใจละ
อ่า
ว่าผมเหมาผมว่าเราตั้งใจอะ
ว่าถึงลมเย็นอยู่ใช่ปะ มีเพลงฟังไปพร้อมเฮ็ดงานบรรยากาศมันคือได้แต่ปะ
บ่ให้เปิดเพลงแล้วมีอย่างนี้ต้องกินเบียร์เป็นเห็นงาน
บ่แต่ บ่แม่นเออที่จริงเขาไหนพี่มันนั่งโต๊ะข้างหน้าเนาะเออ
แม่น นึกกินเบียร์
นั่งเบิ่งหมอลำเล่นนะจ๊ะ ฮอดยามเก็บเก็บบ่ได้บัดนี้น่ะเวที
โอ้ข่อยจังสิไป
เขาก็ จ้างเบิ่งเองแล้วครับ
โอ้
บอกแล้วบอกแล้ว บอกคือตะกี้ละ
<laughs>
มีลอตเตอรี่นะแรงนะ จ้างคณะอื่นมาเฮ็ดให้พ่อเมืองเนาะ
บ่เราตั้งคณะเจ้าของเราก็ตั้งเบิ่งเองเนี่ยแหละครับ
ไอ้ที่มาเมียน
เอา เมียนยามใดก็ได้ตัวงานเจ้าของแม่เนาะ
เอามือใดวางเงาๆจ้างไว้กลางมือนั่นจ้ะ ว่างสมมติว่างจังหามือดิ จ้างไว้วันที่สามไม่เห็นน่ะ
บ่แล้วปิดวงแล้วจังจ้างเบิ่งเองก็ได้ตัว
โอ้ย ไปคันนี้ไปให้วางยาวขนาดนั้นไปก้างไอ้ไปไปเล่นกลางพรรษาดีกว่า
รอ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 
นั่นเหรอไอ้
จบฤดูกาลนะ
เออ
ก็ดีเด้ครับ ตั้งแล้วสามทุ่ม ก็ได้เด้งานเจ้าของไหม
ว่างจังหามือ
วง วงระดับนี้แล้วมันนี่ไปวางกันเลยฮอดสองมือสามมือต่อกันตายท่านเนอะ
พูดแล้วครับช่วงพูดแล้วปิดวงออกเข้าพรรษาพูดแล้ว
น้อยน้อย
เรียนแล้วแล้วจักสามมือจังเก็บก็ได้เด้ครับ
วงวงไม่ได้ตายดิ คอนวอยตาย ตายเหมือน
วันที่หนึ่งวันที่สองอ่ะวันที่หนึ่งมาหอดงานบ่เอ็ด
<laughs> คันว่า
วันที่หนึ่งมาหอดงานวันที่สองเมาวันที่สามเฮ็ดงาน
เออ
วันที่สี่เมา วันที่ห้าแข่งเก็บเวที
เออ
เป็นหนาห้านนี้สางกันหนาเวทีแข่งกันหน้าเวที
เออ
เคลียร์กันตรงนั้นเลย
แค่นี้เบ้าดีกว่า
เอาเลยนะ
บ่บ่บ่ต้องถือเดี๋ยวสนายทรงยากวะไอ้วะบ่ต้องถือดีกว่า บ่ต้องจ้าง เฮ็ดจังซี่แหละมือต่อมือ
เมื่อหนึ่งได้
สบายดี
แขนบีมสองตัว
ปาดพลังกีปูไหม ยกไฟทวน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 เลยอีพอละ
เพราะละของแท้ได้
ปาด
บ่มีครับ
กูเลยเด้เอายังเอายังเลยเด้
ไอเห็นกี้หลายๆนึกว่าอีเพียเขาบ้างนะห้าตัวกินเบิดว่าไหนแม่นะ
นี่แต่ละ ตาให้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมากันเลย
เหลือขาไว้ขาเดียวนะ โอ้ พลังปูนะต่อไปเอิ้นพลังปูนะได้บัดนี้ ปลาลดปลาลดเมื่อวานไม่แล้วหกสิบบาทบ่ซื้อกินเลยมักต่อมักอ่ะ
อ่าตัวเนาะตัวซ้ำนี่เลย
พอละมารถเลี้ยงได้ไปคู่มือนี่
แม่นบ่ปลาลดเลี้ยงอ่ะเลี้ยงได้อยู่บ่
จักจังหวะบ่เคยนะบ่เคยมีนะ
เออ แต่ว่าแต่ว่าปลาไหลเอียน
ไปยังที่เลี้ยงไม่ได้ตับปลาไหลก็ยังเลี้ยงได้เนาะ
ว่าบ่ เออปลาไหลเอียนยังเลี้ยงได้
ขับรถยังว่าทันได้เคย
น้ำใสพร้อมแล้วเลี้ยงใส่น้ำใสพร้อมแล้ว
น้ำใสมีมันก็ต้องมีเลี้ยงน้ำตกบ้างละ
เดี๋ยวเหลือสั้นว่าเดี๋ยวที่หาโดนเหรอ
มีเขาเปล่าครับ
น้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาเปล่ามันฮ้อนจักจานเนาะ
โอ้ ติดเล่นติดหัวแท้ฟังบ่นไหมนอนหลายโพดมั้งบ่ไปหาปูหาปลาน้ำเขาน่ะ นอนหลายโพดไอ้ไอ้หย่อยอ่ะ
เย้สิตี้ตี้
ฮะ
แล้วยังสิตี้
โอ้เดี๋ยวเลยสองสามนาทีพุ่นน่ะ เอาผู้ใดยืนกันเลยเด้อไอ้หมากอันนี้อันนี้ ไอ้หมากจับโยนขึ้นมาให้มันนั่นน่ะสิเตี้ย
ลีลาอะไรวะ
ขอเอาปั๊บหัวซักลงน้ำไฟ
นั่นหนีแล้วนะคนนึงอ่ะ หนีไปแล้วคนนึงอ่ะ ย่านไหล บอกยกให้อ่ะ
อ่าบรรยากาศยามแลงได้ว่ะ
ไม่ไรข้างหลังไหม
มื้อแลงว่าอีไปไต่หนูอยู่เด้
ยกเสียงล่ะ
สนามอ่ะ ฮะ รู้สึกว่าสนามมันเป็นวงกลมว่ามื้อนี้ว่ะ เออเขารู้สึกมันเป็นวงกลมเนี่ยมันหักมุมทุกหม่องเลย
สนามแบบว่าได้เป็นวงกลมหรอกแต่ว่าเพิ่นเอาเป็นวง
คือตั้งสิวะ เออ แปลกว่ะ นี่อ้อมเป็นวงกลมพี่น้อง โอ้ถ้าถ้ามีโดรนมานี่ได้เลยเด้อนี่ สนามกลมเลยเด้อน่ะ สนามแรกเลยนะ โอ้ล่ะ สไลด์โค้งนี่นะ เออ ทุกอย่างมันมีรูปแบบมีเวลาของมันครับเฮาให้เพิ่นเฮ็ดงานตรงนั้นตรงนั้นปึ๊บเฮาก็ มีเวลาออกไปหาอยู่หากิน กลับมาก็ต้องมาเฮ็ดงานเจ้าของครับ ก็ตอนนี้ก็แล้วแล้วครับบ่มีหยังครับ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวบีมตัวสุดท้ายทำเดิน โอ้เหลืออีกตัวหนึ่งเครื่องเบียร์ หมอลำเรียนสามทุ่มพี่น้องตอนนี้ห้าโมงครึ่ง เต้นหน่อยครับปีเนี้ยสบาย พื้นที่ข้างหลังใช้บ่ค่อยหลายครับบ่คือทุกปี ถ้าว่าซั่นเวทีเราที่ต้องได้ยู่ออกผมต้องยู่ออกไปอีก ครับปีนี้รถแห่กันอยู่บัดน่ะ ครับ ดูฝั่งหลัง เดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ